เราต้องเอาปุ๋ยมาใส่ช่วย แล้วก็ฉีดยาช่วย ไม่รู้ที่อื่นก็ใช้แบบไหนนะที่นี่คือใช้สูตรสิบห้า สิบห้าใส่ช่วย ค่อยๆเติมอาหารให้ไปเรื่อยนะอ่าเราเติมไปเนี่ยอีกสักอาทิตย์กว่าเราก็เติมอีกแต่เราอย่าใส่เยอะใส่ให้กินได้ได้กินอาหารตลอดนะงั้นมาเลี้ยงทั้งใบเลี้ยงทั้งลูกก็ปีนี้ฝนมันตกมากไงฝนตกเยอะเราลดน้ำอ่ะเราจำกัดเวลาของเราไว้ใช่เขาไม่ได้ให้เลยไปนอกทรงพุ่มตีวงจำกัดการให้น้ำนี่แหละปีนี้ฝนดีมันได้กินหมดเลยปลายแล้วใบล่างได้กินหมดเลยแล้วปกติอะถ้าดูดน้ำเลี้ยงขึ้นไปมันก็จะวิ่งถึงยอดทางนี้มันก็ปลดลูกไงเราก็ต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยช่วยกัน
อัดเข้าไปช่วยกัน
อ่าช่วยกันต้นใหญ่เราก็ใส่สักครึ่งโลถ้าต้นเล็กเราก็สักสองมืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราต้องขยันเติมให้มันใส่น้อยๆใส่เรื่อยๆ